ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นักเทรด เทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้ล้วงรู้ Channel มาอัปเดตข่าวสารวงการคริปโตเคอเรนซีเช้านี้วันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็เมื่อวานเนี่ยหายไปหนึ่งวันนะครับ ไม่ได้อัปเดตข่าวสารให้เพื่อนๆเลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาก็พอมีข่าวอยู่บ้างนะครับ แต่ต้องบอกว่า LUNA Classic เนี่ยตามหัวข้อคลิปที่จั่วมาเลยนะครับ LUNA Classic บ่ไปไสมาไสนะครับ คืออยู่ที่เดิมไม่ไปไหนนะครับ คือขึ้นขึ้นลงลงอยู่ในเป็นบาร์โค้ดเหมือนเดิมแหละ จากราคาที่ดีดขึ้นไปวันนั้นนะครับ ให้ตกใจเล่นก็กลับมาที่เดิมเลยนะครับ เท่าเดิมเลย ก็ต้องดูกันต่อไปยาวๆเหมือนเดิมครับ ที่พิเศษพิเศษหน่อยนะครับ ก็คงเป็นเหรียญ โอ พี นะครับ Optimism ที่บวกเนี่ยร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็มีเหรียญแอปนะครับ จาก The Bullet แอปยักษ์ขับ ลิงขี้เบื่อเนี่ย ที่บวกไปประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในช่วงเนี้ย เพราะว่าบริษัทดังอย่าง Gucci นะ แบรนด์กระเป๋าดังเนี่ย เปิดรับชำระเป็นเหรียญแอปนะครับ ก็มาเริ่มจากอัปเดตข่าวสารเลยนะครับ จากสยามบล็อกเชน ราคาเหรียญ Optimism หรือว่า โอ พี พุ่งแตะ เจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดห้า บาทอย่างรุนแรง เว็บเทรด Bitkub เตือนระวังความผันผวนนะครับ คือช่วงที่ขึ้นเนี่ยประมาณวันที่สองนะครับ คือพุ่งจวดเลย ก็เลยกลัวมีการเทขายเอากำไรนะครับ และราคามันจะดิ่ง ในวันพุธที่ผ่านมา โซลูชันการปรับขนาด layer สอง ขวัญใจของใครหลายๆคนนะครับ จะทำให้เห็นราคาขึ้นถึง หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ ใน เจ็ด วันเลยนะครับ ก็หลักๆก็เป็นการเปิดตัวระบบทำธุรกรรมใหม่นะครับ ของ Optimism เนี่ย ที่เรียกว่า Dippy Dippy นะครับ โอ้โห ชื่อน่ารักเลย แล้วก็สรุปนะครับ ราคาการขึ้นของเหรียญ โอ พี เนี่ย เป็นผลมาจากการเปิดตัว Dippy Dippy ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกของเครือ Optimism เพื่อแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับกิจกรรมบนเครือข่ายนะครับ อันนี้จากสำนักข่าว eFinance นะครับ ระวังแหกโค้ง โอ พี ซิ่งยกล้อเฉียด สามสิบเปอร์เซ็นต์ Bitkub โลเตือนแฟนๆ ตระหนักเสี่ยง ก็คือใครที่วิ่งตามราคาเนี่ย เตรียมติดดอยได้เลยนะครับ ระวังจะมาใช้เทคนิคผมกันนะครับ คือซื้อแพงขายถูก คราวนี้มาดู CoinMarketCap นะครับ ของ Optimism โอ พี กันหน่อยนะครับ อยู่ที่ลำดับ แปดสิบเจ็ด เลยนะ แล้วก็มูลค่าทางตลาดเบ็ดเสร็จนี่ โอ้โห สองแสน กว่าล้านเลยนะครับ ราคานี่ก็คงเป็น all time high นะครับ ที่ประมาณ เจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เกือบ แปดสิบ บาท น่าจะสูงสุดตั้งแต่เปิดตัวมาแล้วนะครับ ถือว่า Bitkub เนี่ยนำเข้ามาใน Exchange เนี่ยได้จังหวะพอเหมาะพอดีเลยนะครับ ที่ราคายังอยู่ในช่วงจังหวะขาลงนะครับ แล้วก็มีการทำกำไรขึ้นได้มหาศาลเลยนะครับ เป็นร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เลย ผมก็มีซื้อไว้อยู่เหมือนกันนะครับ ประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทนะครับข่าวต่อมายังอยู่ในสยามบล็อกเชนนะครับ Gucci แบรนด์แฟชั่นสุดหรูระดับ high-end ประกาศรับชำระสินค้าเป็นเหรียญ เอ พี อี Coin แล้วนะครับ หรือว่า The Bullet แอปยักษ์ขับ ก็เป็นสาเหตุสำคัญเลยนะครับ ที่จะเห็นราคาพุ่งในช่วงนี้ แต่ว่า all time high เขานี่อยู่ที่ ห้าร้อย เหมือนกันนะ <laughs> ก็ถือว่าลงมาพอสมควรนะครับ ก็น่าเก็บนะครับลำดับ Coin Market Cap ก็ถือว่าต้นๆเลย ข่าวต่อมาญี่ปุ่นอาจเก็บภาษีคริปโตลดลงเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมนำผลขาดทุนมาลดหย่อนภาษีได้ตลอด สาม ปีนะครับ ก็เป็นการออกกฎหมายที่ดีนะครับสำหรับวงการคริปโตในประเทศญี่ปุ่น นักเทรดโล่งเจ้ามือรายใหญ่โอนบิตคอยน์มูลค่ากว่า สองพัน ล้านบาทออกจาก Coinbase แล้วนะครับ คือ Coinbase ก็ประสบปัญหารุ่นรุ่นดอนๆนะ แต่เห็นว่าหุ้นเขาขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็รายงานเผยไนจีเรียเป็นประเทศที่กำลังแห่ลงทุนคริปโตท่ามกลางตลาดขาลงนะครับ คือยังไงดูทรงวงการคริปโตเนี่ยทั่วโลกนะครับให้ความสำคัญจริงๆนะ ธนาคารกลางของยุโรป ซี บี ดี ซี มีคุณสมบัติที่ดีกว่าบิตคอยน์สำหรับการชำระเงินข้ามพรมแดน ซี อี โอ Skybridge Capital กล่าวว่า Bitcoin มาถึงจุดต่ำสุดของรอบนี้แล้วนะครับ ก็เป็นไปได้นะ ผมเห็นยืนระดับเนี่ยอยู่หลายวันแล้วนะครับ อยากเห็น bear market อีกครั้งแล้วนะครับ แล้วก็ข่าวจากทันโลกเทรดเดอร์ เค พี นะครับ ราคาน้ำมันดิบร่วงลงคืนนี้หลุด เก้าสิบ เหรียญเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่สงครามรัสเซียยูเครนเกิดขึ้น จีนยิง missile ตงเฟยทั้งหมด สิบเอ็ด ลูกทั่วน่านน้ำรอบเกาะไต้หวันนะครับ แล้วก็ประกาศสามารถโจมตีได้ทุกเป้าหมายอย่างแม่นยำ โอ้โห โชว์แสงยานุภาพกันใหญ่ ญี่ปุ่นรายงานว่าขีปนาวุธที่จีนตั้งใจยิงเหนือด้านน้ำรอบเกาะไต้หวัน กลับมี missile ห้า ลูกที่หลุดมาตกในเขตเศรษฐกิจพิเศษ อี อี ซี ของญี่ปุ่นนะครับ โอ้โห ก็เพิ่มความขัดแย้งเข้าไปอีกประเทศหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ราคาทองคำนะครับ วันที่ สี่ สิงหาคมเนี่ย คงที่เท่าเดิมนะครับ ขายออก สามหมื่นสามร้อย รับซื้อ สามหมื่นสองร้อย นะครับ ต่อ หนึ่ง บาท ข่าวต่อมาจากคริปโตบายอีไฟแนนซ์นะครับ เจ้าเสื้อเรื่องแนนซี่บ่อ ตลาดคริปโตสดชื่นเช้านี้ Optimism Lido จ่าฝูงพุ่งกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห พาดหัวข่าวได้ฮาดีนะครับ คือแนนซี่กลับแล้วก็เขียวทันทีนะครับ แล้วก็มีการมาวัดกันด้วยนะ ระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับ ประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดน จีนสีจิ้นผิง โอ้โห ประชากรนะ สหรัฐ สามร้อยสามสิบเอ็ด ล้านคน จีน หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าล้านคนนะครับ ค่า จี ดี พี ของสหรัฐนี่ แปดสามหนึ่ง ล้านนะครับ ส่วนจีน หกร้อยหกสิบแปดจุดหกสอง ล้าน แล้วก็มีการวัดบริษัทใหญ่นะครับ ธนาคาร อีคอมเมิร์ซ ยานยนต์ ประกันเทคโนโลยีนะครับ วัดกันเลย ก็มีข่าว LUNA Classic หนึ่งข่าวนะครับ จากสยามบล็อกเชน นักลงทุน Terra Luna ยุคแรกๆ เผยสูญเงินกว่า สามหมื่น ล้านบาท หลังจากการล่มสลายของโปรเจกต์ อันนี้คือ สามหมื่น ล้านเนี่ย ก่อน Luna ล่มสลายนะครับ ก็คงโดนกันเยอะ มาดูราคาภาครวมนะครับ จาก Exchange Bitkub Bitcoin นะครับ ลบ ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Ethereum ลบ ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนเหรียญอื่นนี่ยังอยู่ในแนวขึ้นอยู่นะครับ ครับเนี่ย เก้าสิบสี่ Ripple เอ็กซ์ อาร์ พี อยู่ที่ สิบสามจุดสามเก้า นะครับ บี เอ็น บี โอ้โห ขึ้นนะ ขึ้น สี่ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาท แล้วก็ เอ ดี เอ นี่ลดนิดหน่อยนะครับ มานาบวก สองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มาดูกราฟของ LUNA Classic กันหน่อยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับ เช้านี้ประมาณ หกโมงเช้านะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้า ถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหก นะครับ มีจังหวะหนึ่งที่ขึ้นไปตั้งแต่วันที่สองนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง แค่นั้นเอง อี พี นี้ก็ขอขอบพระคุณเครดิตข่าวสารดีๆจากสยามบล็อกเชน ทันโลกเทรดเดอร์ เค พี คริปโตบาย อีไฟแนนซ์ คอยมาเก็ตแคป แล้วก็ Bitkub นะครับ และก็ต้องย้ำกันทุกคลิปเลยนะครับว่าคลิปนี้แล้วก็คลิปไหนๆของผมเนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะเชิญชวนให้ทุกท่านมาลงทุนในคริปโตเคอเรนซีมาลงทุนในเหรียญ LUNA Classic เพราะมีความเสี่ยงมีความผันผวนที่สูงมาก ผู้ที่สนใจจะลงทุนควรศึกษาและทำความเข้าใจให้เป็นอย่างดี อย่าลืม Money Management เหมือนเดิมนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม อี พี นี้ก็ลากันไปด้วยภาพนี้เลยนะครับ ร่มเย็นวันศุกร์เป็นสุข สุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัยร่ำรวยและปลอดภัยทุกวันนะครับ ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นกันทุกๆท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ